สวัสดีครับ ผมโด TSL นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูว่าทำไม Prado คันนี้ถึงขายดีที่ TSL Prado คันนี้คือรุ่น PRADO TZ-G 2.8 ดีเซลเทอร์โบนะครับ คันนี้เพิ่มจาก 177 แรงม้าเป็น 204 แรงม้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แรงบิดที่ 500 นิวตันนะครับ คันนี้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ล้อแม็กขอบ 19 นะครับ เรามาดูตรงนี้ นี่ ตรงนี้มีไฟด้วย แน่ เวลา step เวลาก้าวขึ้นเนาะ ตอนกลางคืนนะ มี 2 ฝั่งเลย ฝั่งคนขับก็มีจะได้ไม่เป็นปัญหานะครับ เพราะว่า มันจะได้ก้าวไม่พลาดนะ รถมันค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นข้างหลัง เวลาเราต้องการจะสื่อสารกับคนภายในหรือว่า ไม่ได้ต้องการเปิดทั้งบานเนี้ย เราเปิดแค่กระจกตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถสื่อสารสามารถหยิบของอะไรไวๆตรงนี้ได้นะครับ หรือต้องเปิดนี่ให้ดูว่ากว้างใหญ่ขนาดไหน ผมว่าใส่กระเป๋าเดินทางนะ ใส่เต็นท์อะไรได้เยอะนะครับ มันเป็น 7 ที่นั่งนะครับ เพราะว่านอกจากพื้นที่ใส่สัมภาระแล้วเนี่ย นี่ เราสามารถปรับให้มันเป็น 7 ที่นั่งได้ ใช้ไฟฟ้านะรถไฟฟ้าเลยนะ นี่กดค้างนะจนมันถึงสุดนะครับ กดลงก็ได้นะครับ ใช้เวลานิดนึงเนาะตรงนี้ นะครับ ตรงนี้มี side visor เพิ่มความสปอร์ตให้ตรงนี้แถมมาให้เป็นพิเศษนะครับ นี่ คันนี้ไฟหน้าเป็น automatic high beam นะครับ ก็คือเวลาเราขับไปที่มืดๆเนี่ยมันจะเปิดไฟสูงให้ แต่ถ้าเวลามันมีรถสวนเข้ามาหรือมีคนเห็นคนเดินถนนเนี่ย มันก็จะปรับเป็นไฟต่ำนะครับ แล้วก็พอผ่านช่วงนั้นไปมันก็จะปรับเป็นไฟสูงให้เหมือนเดิม เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในตอนกลางคืนนะ อันนี้ Toyota ให้มาด้วยนะครับอ่ะ อันนี้เป็นภายนอกนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ อ่ะเรามาดูภายในกันเนาะ ภายในที่ผมบอกตอนแรกแล้วว่าเป็นสีเบจนะ เป็นหนังเบจนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ลายไม้ความเรียบหรูนะครับ นี่ หน้าจอมาจากญี่ปุ่นแท้เลยนะฮะ มีระบบ Live Sound System ให้นะครับ แล้วก็มี Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชัน Multi Terrain System ก็คือปรับได้ 5 ระดับต่างเวลาขับไปเจอพื้นผิวที่ต่างกันนะ คุณก็ปรับได้หินทรายโคลนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ระบบส่งกำลังคุณสามารถปรับให้มันเพิ่มขึ้นมากได้เวลาคุณขับแล้วต้องการแรงส่งแรงลากเยอะๆนะครับ ต่อไปเป็น cool box นี่อันนี้น่าสนใจมากนะ เวลาต้องการมันเหมือนตู้เย็นในรถอะต้องการแช่น้ำอะไรเงี้ยมันก็ สบายมากนะครับ มี BSM Blind Spot Monitor นะครับ แล้วก็มี Moonroof นะครับ เจ๋งมาก ๆ เลยนะอ่ะใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ต้องการราคาสามารถโทรมาคุยกับเซลล์ TSL ได้ทุกคนพร้อมให้บริการแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับนะฮะอ่ะส่วนวันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ